มีรถวิ่งผ่านพี่น้อง แล้วสามล้อ เอสามล้อพ่วง เราก็ได้เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวแล้วไม่ได้หันไปมองเลย เดินมาดูสวนลองกอง เดินมาดูสวนลิ้นเอ่อทุเรียนของคนแถบนี้นะ ตอนนี้วัดเขาพังที่เห็นพระพุทธรูปเนี่ยวัดเขาพัง ลาดคลองแสง ลาดคลองแสงภาษาใต้ น่าจะเป็นว่าตลาดคลองแสงนะ เอามีตลาด โอ้ต้นทุเรียน โอ้ต้นทุเรียน สวนทุเรียน อย่ามีที่มาปลูกสวนทุเรียนแถบนี้จังเลย ขออนุญาตเดินเล่นแถบนี้ก่อนนะครับผม โอ้นี่ตีก็ต้นทุเรียน เหมือนกับว่ายังดอกยังไม่ออก ลูกยังไม่โผล่ออกมาเลย อืม นี่ก็ต้นทุเรียน เอาสวนทุเรียนของชาวบ้านเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นสวนที่เขาบริเวณที่เขาเที่ยวและลาดคลองแสงที่เขาขายของเป็นตลาดของชาวบ้าน ตลาดชุมชน กลุ่มการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านเขาเทพพิทักษ์ อ้าว วัดเขาพัง มันใช่เหรอ วัดเขาเทพ วัดเขาเทพพิทักษ์ อีกชื่อหนึ่งน่าจะเป็นชาวบ้านเรียกวัดเขาพังแหละ โอ้ เป็นจุดที่เขาให้เดินเล่น เดินเล่นชมสวน อืม ขอดูตรงนี้ก่อน เดินเล่นชมสวน ไม่ได้มาในฤดู ไม่ได้มาในฤดูท่อง เออเขาเรียกว่าทุทุเรียน อันนี้ต้นทุเรียนยังเล็กอยู่ เคยมาครั้งหนึ่งเขาก็ลองกองก็เยอะอยู่นะ ต้นลองกอง เก็บใหม่ๆสดๆ จริงๆผลไม้ถ้าเก็บใหม่ๆสดๆเนี่ยมันจะรสชาติอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ต้องให้มันเขาทิ้งเขาเรียกว่าทิ้ง ทิ้งต้นก่อน อันนี้น่าจะเป็นมังคุด นี่ต้นมังคุดนะทุกคน ต้นมังคุด โอ้สวนตรงนี้ก็ปลูกทั้งมังคุดทั้งทุเรียน ลองกองก็มี โอ้ได้ เอ้ยป่าเยอะขนาดนี้ถ้ามาช่วงหน้าหน้าฝน หน้าช่วงหน้าฝนไอ้นี่ต้น ต้นลองกองอันนี้ต้นลองกอง ถ้ามาช่วงหน้าฝน ยุงคงเยอะน่าดูเลย เดี๋ยวนี้เผอิญว่าวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าและเป็นช่วงฤดูยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่ฤดูฤดูหนาวของเมืองไทยแต่ว่าก็เริ่มอากาศเริ่มจะร้อนๆแล้วล่ะ แต่ทางใต้อะ ทางใต้ความร้อนอาจจะสู้ทางเหนือไม่ได้เออ อาจจะเขาเรียกอะไรความหนาวเออความร้อนมากกว่าทางเหนือ ความหนาวก็สู้ทางเหนือไม่ได้ อ่าพามาดูบรรยากาศเดินดูต้นอ๋อนี่น่าจะเป็นต้น ใช่ทุเรียนไหมเนี่ย เอ็ดมินเดาว่าต้นนี้คือต้นทุเรียน อายุหลายสิบปี เดินป่าเดินป่าเดินป่าชมสวนของชาวบ้านที่ ที่เขาสกเขตตรงนี้เป็นเขตติดอุทยานแห่งชาติเขาสก มีทั้งมีทั้งหมากเออมีทั้งหมาก ปาล์มคงไม่ใช่ละปาล์มมันอยู่ต้นอีกแบบหนึ่ง ต้นทุเรียน ถ้ามา ช่วงเก็บผลไม้เนี่ยช่วงเดือนตุลาเนี่ยเขาจะมีทั้งมังคุดบางส่วนก็มีทุเรียน มีลองกองด้วยทุกคน ที่เห็นริบๆต้นเอ็นเอ็นดังนั้นอะยางพาราแน่นอน อ่าฮะ อืมอันนี้เขตแดนของแต่ของเจ้าของที่เขานะ ตรงฝั่งหนึ่งก็เป็นสวนยางพาราอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสวนผลไม้ เออถนนเส้นนี้เขาน่าจะเป็นถนนเพื่อเชื่อมต่อกัน ของเป็นข้อตกลงของชาวบ้านนั่นแหละพี่น้องครับ แอดมินก็เข้าใจตามนั้นนะ <laughs> ดูต้นทุเรียนต้นนี้พี่น้อง เออทำไมเขามีอยู่ฝั่งกิ่งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าจะให้เดานะมันเป็นธรรมชาติของต้นต้นทุเรียนมันจะต้องหัน หันใบอ่ะไปหาแดดเพื่อจะได้เอ่อสังเคราะห์แสง ลูกจะได้ดก ฝั่งนี้ไม่มีเลย หรือไม่ก็อาจจะมีการแต่งกิ่งก็ได้เนาะ ต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้ก็เหมือนกัน คืออะไรเอเดน <laughs> โอเคเดินไปทางนี้หน่อย คือเอ่อคือ ถนนเล็กๆเส้นนี้เส้นใหญ่ถนนรถใหญ่เข้ามาไม่ได้ก็ก็เป็นรถที่ขนเอ่อผลผลิตของชาวบ้านเป็นพวก รถสามล้อเอ่อพ่วงนั่นแหละรถพ่วงที่เอาเข้ามาได้ ใส่ผลไม้กลับออกไปขาย ตรงนี้ก็มาเจอเอ่อสวนยางเขาอีกแล้วพี่น้อง สวนยาง สวนมีเอามีมอเตอร์ไซค์เข้ามาอีก คือได้พาเพื่อนๆได้เดินเล่นป่าเล่นป่าแบบนี้นะก็ ความสุข สัมผัสได้กับทางธรรมชาติก็คือยางพาราเขากรีดไปเมื่อเช้านี้นะเนี่ย ลักษณะนี้ยังใหม่อยู่ เอ้าก็ยังกรีดอยู่เหรอ เออแอดมินก็ไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องยางพาราเท่าไหร่เนาะตรงหน้าแล้งอ่ะถ้าหน้าแล้งถ้าบอกถ้าใบยังเขียวอยู่ ถ้าใบยังเขียวอยู่ก็กรีดได้ ถ้าใบมันร่วงอ่ะถ้าใบแห้งๆอ่ะเขาบอกห้ามกรีดแต่เนี้ยใบเริ่มเขียวน่าจะหล่นมาแล้วล่ะ เออหล่นลงเยอะแล้วก็ใบเขียวก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วก็ น่าจะกรีดได้แล้วครับผม ความรู้ใน ความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่อง เอ่อสวนยางไอ้นั่นขนำของชาวบ้าน อืม เราจะเดินต่อไปไหม อืม โอเคแอดมินก็คงอยากขอหยุดอยู่แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ ขอเดินขอกลับดีกว่าขอบคุณทุก ทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมเจอกันในวิดีโอต่อไปครับผม